สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพามาดู ผมจะเอาเจ้า รถเกี่ยวครับรถเกี่ยวคันเดิมของชายใหญ่ครับคันเก่านะครับเจริญการช่าง 2012 นะครับ ไปเปลี่ยนช่วงล่างนะครับ ไปบ้านชายใหญ่เลยครับ เทรลเลอร์ที่เราจะลากรถเกี่ยวไปเกี่ยวข้าวปีนี้นะครับ น้องทองเขียวครับผม กระได ชั้นเดียวเลยนะครับ กระไดชั้นเดียวครับผม ขึ้นง่ายขึ้นคล่องนะครับ ชายใหญ่ นี่ครับเจ้าสินเจริญของเรานะครับ น้องใหม่ครับ น้องใหม่ทีมงานชายใหญ่ครับผม เทรลเลอร์อีกคันหนึ่งเราจะใช้เป็น เจ้า S8 นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูเทรลเลอร์อีกคันหนึ่ง นี่ครับผม เดี๋ยวเราจะไปต่อกระไดทลาดอีกนะครับ สองเพลาครับ มีขาไฮดรอลิกเรียบร้อยนะครับ เลอร์แต่งซิ่งแต่งสวยครับผม ไหน จับจ้าบไปเลยครับ ตัวนี้ผมก็เดินระบบไว้เรียบร้อยครับนี่ครับระบบปั๊มนะครับ มา control นะครับนี่ ตัวนี้ก็จะไปขาตีนช้างหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะไป ด้านหลังครับผมต่อสายไว้เรียบร้อยครับเดินสายไว้เรียบร้อยครับ นี่นะครับ สายก็จะออกมานี่ นะครับ ออกมานี่ครับนี่ผมอุดไว้นะครับ ตอนนี้แมคโครชายใหญ่เหลือ2คันแต่มัดจำไปอีกคันหนึ่งครับติดจองไปอีกคันหนึ่งนะครับ เหลือคันเดียวแล้วครับ แต่ผมไป มัดจำไว้อีกคันหนึ่งเป็น200รุ่น10ยังไม่ได้เอาเข้ามานะครับ นี่คันนี้เจ้าคันนี้นะครับ เจ้าซูเปอร์ XM ของเรานะครับ ตัวนี้เป็นพี่ตัวนี้เป็นน้องนะครับตัวนี้ ชั่วโมงจะเยอะกว่าครับแต่สภาพก็สวยโอเคนะครับ คนซื้อก็ ใจถึงครับไม่ได้มาดูรถเลยครับแกเคยเห็นมันผ่านแกก็มาจำเลยครับสุดยอดคนจริงไม่ต้องพูดเยอะครับเจ็บคอ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถเกี่ยวกัน นี่ครับ เจ้าศิษย์เจริญการช่างของเรานะครับ เราจะเอาไปที่
ถอยหลังมาพี่แกะอะไร
เลย ตัวนี้เป็นเครื่อง J4 ครับ เดิน200นะครับ ขับโดยอาจารย์แก่ครับ เฮ้ย อันนี้เป็นตัวเดิน200ครับ ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ ไปครับ แต่เราจะเดินไปที่อู่กันนะครับ ไปดูทางไปดูทาง ไปดูทาง เดี๋ยวนะครับผม โอ้ มายังไงครับท่านผู้ชมนี่ ตายตายตาย <laughs> ตกใจหมดเลย โอ้มาโน่นแล้วครับท่านผู้ชมครับ มาถึงอู่เราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าตรงนี้ดีกว่าเอารถคันนี้ออก นะครับ เอารถคันนี้กับเอา ช่วงล่างที่จะใส่รถให้อาจารย์นุนี่ออกนะครับ แล้วก็เอาเข้าตรงนี้เลยนะครับเราจะซ่อมตรงนี้เลย นี่ครับเราจะเดินเข้ามาตรงนี้นะครับที่เราเคลียร์ของออกครับ เดี๋ยว เดินเข้ามาแล้วก็จะตีโซ่ออกครับ ตีโซ่ออกพอดีมีลูกค้ามาจาก ศรีสะเกษนะครับนี่นะครับ เอาออกปุ๊บเขาจะรับไปทันทีเลยนะครับนี่
ครับมาดูเจ้าศิษย์เจริญครับ
โซ่ไปครับ จบแล้วครับ ลูกค้าจะมารับไปครับ นี่ครับของดีอยู่ไม่นานนะครับผม เขาจะมาซื้อโซ่ไป
เอาไว้เป็นโซ่ตรงนี้นะ
นี่ครับเราจะตีสลักออกครับเราต้องหาข้อต่อก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวตัวนี้นี่ นี่นะครับแล้วก็มาเจอ ข้อต่อนะครับ
ตีออกเลย
ตีครับ นี่ตัวนี้นะครับนี่ แล้วก็ตีออกเลยครับ ไปแล้วครับ
ค่อยๆค่อยๆมันชูแล้ว
อ่ะไปเลย จานุครับ
เอาเนี้ยเดี๋ยว
ไปเลยไปเลย
โดนขาเจ้าของหรอก
เอาตีไปเลย กลมรุดอะไรมัน
มันชนนั่นดิ
ชนอะไร
ไอ้นี่เหมือนเรียงมัน
ตีไปเลย
ไปกินข้าวก่อน กินมาแล้วเหรอ พี่เลี้ยง
รถสีเหลืองอยู่
พี่เลี้ยง ไปจะกินไหม โอ้
ตีกลับมาคืนนุตีกลับ เรียบร้อยครับ อาจารย์แกะ
ทำไมมันแน่นเถอะ
ไอ้โซ่ข้อมันยังแน่นอยู่
มันติดดินหรือเปล่า
เออส่งนะ นะเอาคนนะ
เอาอีกแล้ว
ฮะ ไม่ต้องตีแรงหรอกตีค่อยก็ได้หรอกมันไม่นัดแรงเลย เอา
แน่นปวด ออกแรงหน่อยจานุ
มันไม่นัด
ฮะ โอ้ดีขนาดเอาสลัก โอ้
โอ้แน่นอนเลยนี่
ใครเชื่อมติดหรือเปล่า
นี่
เมียไม่ทำกันบ้าน ไม่ออกครับ
ต้องกลับบ้านเลย
เอาน็อตแท็กมาตัวนึง ฮะเอาน็อตแท็กมาตัวนึง เอามาใส่ใบนี้ใบล่างนี่แหละตีออกอยู่ที่มันเด้งได้ มาแล้ว
ผู้ใดอีกวะนี่
วิวัฒน์การช่าง
บ่
แมน โก้นี่
อ๋อสองผัวเมียนะ
เนื้อสองผมเมียนะ สวัสดีครับ <laughs> วิวัฒน์การช่าง
ไอ้คนขับบอกว่า
ผมรู้แล้วว่าทำไงจะออก
ทำอะไร
ให้วิวัฒน์การช่างจัดการครับเพราะว่าเขามีสูตรครับ
อะไรครับ ผมก็มีสูตรอย่างเดียวละทิศเด้อ
ทำไงออกนี่
นี่ครับ
ไม่สลักมันออกแล้วสลักมันออกแล้ว
ทำกันมานานรถอะไรครับ
กำลัง รถเกี่ยว พอทำกรรมนาเสร็จ ต้องให้นี่ อู้
ออกไหม
ไอ้กูมึงตายแน่วันนี้ไอ้
ตาย
มึงตาย
เออ
เฮ้ยผมว่าผิดข้อป่ะ
ไม่ผิดหรอก
ฮะ
ออกครับ
จะทะลักนอกหมดแล้ว
ไม่ใช่ ผมว่า
อ่ะได้เวลา เที่ยงครับ จะบ่ายแล้วเดี๋ยว ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปกินข้าวก่อน
แม่เวลาถามแล้วบอกไม่เอา
เดี๋ยวกลับมาเอากันใหม่
สองจิตสองใจ
นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
คนเรามันหลายใจก็อย่างเงี้ย